แสงสวยตรงนี้แสง
ไม่โดสวัสดีค่ะทุกคน จ้า วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ปราสาทโอซาก้านะคะ และพิมพ์กับซารุจังก็มาถ่ายรูปซากุระ Update ให้ทุกคนดูกันนะ ไปไปไปเดี๋ยวเราพาไป Update นะคะซากุระที่ปราสาทโอซาก้านะจ๊ะ วันนี้นะ ไปกันดีฝ่า
เอ้ยอันนี้เสานี้น่ารักอะ
ตอนนี้คือแบบเริ่มบานเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าเกือบเกือบจะ full bloom นะ แล้ววันนี้เป็นเป็นเป็นความโชคดีที่มีแดด
ใช่
เนาะเพราะไม่มีไม่มีแดดมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
เออ
เออเพิ่งจะมีแดดวันนี้
เมื่อวานมืดมาก
ใช่ใช่นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่โอซาก้า สวยใช่ไหมคะ นี่ นี่ยังไม่ full bloom นะ
ใช่
ยังบานได้อีกนะคะ
มีคนดูไหม
มีส
เยิ
ขอบ้คุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะ ต่อให้เป็นวันธรรมดา แต่ก็มีคนแบบมาปิกนงปิกนิกอะไรกันแล้วนะ
โอ้ยค่ะวันธรรมดาก็คนยังเยอะหน่อยเนาะ
เนาะ
คือเสาร์อาทิตย์นี้เลิกคุยเอออยู่บ้าน
เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึง เสาร์อาทิตย์นอนอยู่บ้านเถอะค่ะ นี่นะ
โอ้ยดูซากุระปิวเห็น เห็นไหมคะซากุระปิว
เอ๊ะเห็นไหมทุกคน เห็นไหมทุกคน
เอ้ยโรแมนติกมาก
อ่ะไปยืนเป็นนางนางเอก music slow ตัวเองด้วย slow ตัวเอง
เอาเราตัวเอง
slow ตัวเอง slow ตัวเอง
คนมอง คนมอง คนมองเป็น
slow ตัวเอง
คนมองเป็นเป็นอะไรคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเดินรอบๆแล้วเดี๋ยวเราจะวนนะคะ แล้วก็จะขึ้น่ไปที่ปราสาทโอซาก้านะ
ใช อืม
วันนี้อยากจะบอกว่าเราแบบได้รูปมา พอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราเราก็จะทยอยลงนะคะ
ใช่ ดูรอดูอยู่ไลฟ์กันก่อนเราไปถึงปราสาทนะ อย่าเพิ่งไปนะดูไลฟ์กัน
อย่าเพิ่งไปไหนนะ หนุยวันนี้อากาศดีมาก แสงดีมากทุกคน สวย ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทโอซาก้านะคะทุกคน มามามาเที่ยวด้วยกันไปก่อนจ้า ดูดิ สวยมากเลย
น่ารักอ่ะ
เนาะตรงนี้น่ารักเนาะ
อุ้ยอันนั้นอะไรสวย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 อุ้ยตรงนี้ย้อยมากเลยโอ้ยตรงนี้สวย
อุ้ยสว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 ย อุ้ยทุกคนดูดิ
ดูสิโอ้ยตรงนี้น่าถ่ายรูปมาก
เนาะ
เออ
สวยเนาะ
เอ้ยตรงนี้คือ
ตรงนี้เป็นพุ่มเลยทุกคน
เออ ตรงนี้คือดีอ่ะ
โอซาก้านะคะ เป็นที่ที่มีซากุระเยอะเป็นอันดับสองของของโอซาก้านะ ที่ปราสาทโอซาก้านะคะ ก็คืออันดับสองนะมีประมาณสามพันต้น จะถ่ายเผื่อพี่ด้วยนะ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ได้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 
แล้วเอากล้องพี่พิมพ์มานะถ่ายให้
ได้ได้
สองกล้องค่ะ เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ติดผมยาวติดผมยาว
โอเค
มันไอ้นี่อยู่นะครอบอยู่ป่าวว่าไม่ได้ครอบใช่ไหม
เปิดเปิดเปิดยังไง เปิดยังอ๋อ <coughs> แล้วทำไมมันไม่โฟกัสอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าไม่ได้เอาลิปลง
อ่ะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
วันนี้นะคนเยอะพอสมควรเลยอะ
ซูมยังไงอ่ะพี่พิมพ์
ซูม
เอาหมุนเอาจ้ะโอเคโอเคโอเค
นางเอาสวยมากทุกคนดูดิแล้ววันนี้อากาศดีแดดดีมากเลยค่ะ ถ้าใครอยู่โอซาก้านะวันนี้แนะนำให้มาเลยนะปราสาทโอซาก้า เนี่ยจ้ะเดี๋ยวเราจะเดินกันไปที่ตัวปราสาทนะคะอยู่ด้วยกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดู นะคะ ปัง สวยมากเลย สำหรับการมาปราสาทโอซาก้านะคะมาได้ทั้งเอ่อ subway นะมาได้ทั้ง เจ อาร์ นะคะถ้าเจ
ใช่
อาร์ ก็จะเป็นเอ่อสถานีโอซาก้าโจโคเองนะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น subway ก็จะเป็น เอ่อโมริโนมิยะนะคะก็สามารถทำมาทั้งสองสองอย่างเลยนะมาไม่ยาก
เออ มา เจ อาร์ ลงโมนิโนมิยะก็ได้นะ แล้วก็เดินมา
ใช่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 มันก็จะเข้าอีกฝั่งเนาะ
ใช่
วันนี้เราก็มากันตั้งแต่สิบโมงแล้ว นี่นี่เราอยู่กันมาสองชั่วโมงกว่าแล้วนะ
ใช่ แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปไหน
เรายังไม่ถึงเรายังไม่ถึงปราสาทเลยอะ
<laughs> เรายังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะเราก็อยู่แต่ในนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูดงซากุระนะคะที่อยู่ข้างริม่น้ำนะ
ใช ใช
รอแป๊บนึงนะคะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะดู
่ ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้สวยมาก
ดิ ทุกคน อุโมงค์ซากุระค่ะ
ตรงนี้สวยมาก
ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นอุโมงค์เลย
โอ้ยคือดูดีอ่ะ
เนอะสวยเนาะ
ใช
ใค่รเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะจ๊ะ ดู
ดูอันนี้สวย
สวยมากทุกคน ยังแต่มันยังไม่ฟูลบูมนะคะอาจจะต้อง
โอ้ยอันนี้สวย
ต้องสักพักหนึ่ง อุ้ยแต่วันนี้อากาศดีมากเลยหลังจากที่มันแบบ ครึ้มๆหรือฝนตกมาหลายวันแล้วนะ สวยมากทุกคนดู
สวยมาก
ตรงนี้สวย
อ่า
อันนี้คือฝั่งริมน้ำนะคะเดี๋ยวเรา พาไปดูฝั่ง โอซาก้าโจนะปราสาทโอซาก้า เนี่ยทุกคนมัน มันดีดูดิ มันสวยอะ คือถ้าจะเอาแบบซากุระเยอะแล้วก็ เอ่อ เดินทางง่ายนะคะ ก็ที่นี่แหละนะ เดินทางง่ายมากอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ นี่ทุกคนมันสวย ยังบานได้อีกนะคะ ตอนนี้ยังแบบบานไม่เต็มที่มันจะมีส่วนเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้มันก็คือยังตูมๆอยู่ยังมีส่วนที่ตูมอยู่นะ ยังตูมๆอยู่เลย สวยมาก คือแบบถ่ายรูปมันอะ
สองกล้องค่ะสองกล้อง
ช่วงเนี้ย ส่องกล้องดู <laughs> เป็น cameraman แจ็ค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 ต้องมาถ่ายนี้
ตรงนี้น่าถ่าย
มุมนี้สวย
โอ้ยเออ
อุ้ยแล้วเราแบบลมกำลังดีเลยทุกคนดูดิ สวยดูปลิวสวัยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบคุณมณีนุชฝากหวัดดีเจี๊ยบด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ พี่มณีนุชจุงจุง
<laughs> สวย
สวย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 
สวยมากเลย เดี๋ยวเราคิดว่าน่าจะได้อัพรูปไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะสำหรับรูปในการอัปเดตซากุระนะทุกคน
เออ รอดูรูปด้วยนะ
ไป
ไปไปฝั่งไหนดี
จ้ารอเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีฝ่าไปโอ้โหทิ่มหัว
โอ้ไป
สวัสดีค่ะ คุณอรพิน สวัสดีค่ะ นี่สวยมาก
เออ
เดี๋ยวระวัง
โอ้ ตรงนู้นก็สวย
เดี๋ยวเราก็เดินเดิน เพราะว่าเราขึ้นข้างหลังอะเราไปลงข้างหน้าก็ได้
เออเดินวน เออเออได้ได้ วันนี้ก็สวยเนาะ
ดูบรรยากาศคือแบบอยากเปิดเพลงบรรเลง
อ่ะร้องเพลงค่ะร้องเพลง
ให้แบบ เอาร้องเพลงเอาอะไรดีอะ
เพลงอะไรดี
เชฟบ้าอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เนอะช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะ วันนี้ประมาณยี่สิบองศา
โอ้ยตรงนี้ย้อยย้อยน่าถ่ายมากพี่พิม
เนอะสวย แต่ว่าเขาไอ้นี่อยู่อะ
ระวังเออเขาตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยวนมาถ่ายอีกนะอืมค่อยวนมาถ่าย
เออเดี๋ยวค่อย ไม่ต้องไปไหน
เออ
เอ้ยตรงนู้นกับเสาไฟน่ารัก
นี่น่ารักมากเลยทุกคน ดุกดิกดุกดิกแบบอากาศกำลังดีกำลังสบายเลยค่ะ เนี่ยยังยังสักอาทิตย์หน้าเนอะน่าจะฟูบูมไหม่
ใช
ช่วงอาทิตย์หน้านะคะโอซาก้า
โอ้ฝั่งนู้นสวยพี่พิมดูดิ
สวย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 
ว้าว
สวยมากทุกคน
เออดูสิ
มันได้บรรยากาศเมือง
ใช่
เนาะ
ก็สวยนะ
ตรงนี้เนาะ สวย คิดถึงไหม เจี๊ยกเฟรมนี้สวย
เออมามามา อ่ะให้เห็นอันนี้
สวยไหม
สวยสวยสวยเออนี่ดูดิ
สวยสวยนะ
อืม
นี่นะคะ
ทำไมจอพี่พิมมันไม่ค่อยสว่างอ่ะ
นี่คือ อะไรนะ
อันนี้จอนี้สว่างสุดแล้วใช่ไหม
หมายถึงสว่าง
หมายถึงความสว่างของหน้าจออ่ะอันนี้สุดแล้วใช่ไหมความสว่างของหน้าจออ่ะ
มันไม่รู้สิพี่ปรับ
มันสุดแล้วใช่ไหมเออ
เออน่าจะสุดแล้วล่ะ
นี่สวยนะ
สวยสวย
เออ
อืม ตอนนี้อยากจะบอกว่า อันไหนโชว์รูป โชว์รูปหน่อยค่ะ
<coughs> ไหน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 กดกดตุด
วันนี้วันนี้
เอ้ย <coughs>
ทุกคน โชว์เอาเห็นไหม นี่ อันนี้คือรูปของเรา
สวย
เอ้า
อืม
จริงเหรอ คุณเจด เจดอยู่นี่เหรอ
เอาจริงเหรอไหนคุณเจดอยู่ตรงไหน
เจดอยู่ตรงไหน วิสวยว่ะ
สวยเนาะดูดิเห็นไหมกล้องฟูจิกล้องฟูจิฟูจิก็สวย
มันแบบ มัน สวย แล้วแต่คนชอบนะคะวันนี้เราเรา
อืมแล้วแต่คนชอบ
เรามาทีมฟูจิกับโอลิมปัส
ใช่ทีมอะไรคะ
คุณเจด คุณเจดอยู่ตรงไหน เรามาถ่ายรูปกันไหม
เฮ้ยสวยสวยสวย
สวยมาก คือถ้าใครมีมีเลนส์แบบ
เออ
F ต่ำๆนะ
ใช
ควรจะฟุ้งมากเลยอะ
่ แต่ดอกนี้ก็สวยนะดอกอะไร
เนาะ ดอกนี้สวยอะ ไม่รู้อะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้อะ
มาถ่ายถ่าย
คือวิธี วิถีบล็อกเกอร์ คือเราจะต้องหาซอก
เราต้องหาหาซอกเดี๋ยวมันนี้ได้ไหม
หาซอก หาซอกในการถ่ายรูป
อันนี้มันซอกมันไม่มีมันไม่มีรูอ่ะเอ้ยอันนี้มีรูมีรูเฮ้ยอันนี้สวยพี่เพน
อยู่แถวๆโอซาก้าแคสเซิล ไหนไหนไหน
นี่ได้ไหมได้ไหมเออเอาสิ
อุ้ย ดูดูโห สิ อ่ะ
เอาสิอ่ะเอาด้วย
อ๋อ
เออสวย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 
สวยสวย
เขาทักซูมไปอีก
เอ้ยอุ้ยหูปัง
โอ้ยอันนี้
ปึงปังปึงปังปัง
พี่พิมพ์ชอบให้ติดแบบอย่างนี้ไหมเจี๊ยบก็ชอบให้ติดอย่างนี้แต่พี่พิมพ์ชอบแบบเคลียร์ๆไหมหรือว่าหรือว่าเอาอะไรเอาตายแล้วน้องขอโทษน้องขอโทษน้องขอโทษน้องไปกดอันเนี้ย
อะ อะไรนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ชิบหายละ
กดซ้ำอีกรอบไหม
เออ กดซ้ำอีกรอบ อ่ะ
อ่ะเออเออชอบชอบให้ติดอันนี้ไหมดำๆอย่างเงี้ย
อ่ะ ไม่เอา ไม่เอาติดดำๆ
ไม่เอาดำๆนะเอาแบบเคลียร์ๆโอเค
ใช่ใช่ แล้วทุกคนก็บอกว่ากู
โอ้ย
กูไม่ถึงปราสาทสักที
<coughs> ไหนไหนมึงบอกว่าสิบนาที
<laughs> ไหนปราสาท
<laughs> ผ่านมายี่สิบนาทีแล้วไม่ถึง
สวยสวยจ้าสวยมาก
โอ้ยจริงๆพี่ Pim หน้าไปยืนตรงนู้นนะตรงเนี้ยสวย
อ๋อแล้วยิงใช่ไหม
เอออ่ะเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
อ่ะเดี๋ยวค่อยมา
อันนี้พาเพื่อนๆไปปราสาทก่อนนะคะ
เออไปเจอปราสาทแล้วเดี๋ยวเราค่อยวนมาถ่ายอีกรอบ
เออเดี๋ยวไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวสามชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ถึง
ใช่ คือวันนี้ Pim กับเจี๊ยกนะเรามีโปรแกรมว่าเราจะไปกันสองที่นะคะก็คือที่นี่
เอ้ยจริงๆเรามาเราตั้งใจจะไปสามที่ด้วยนะแต่ว่า
ใช่ไม่น่าจะพอไม่น่าได้นี่มาสองชั่วโมงกว่ายังไปไม่ถึงปราสาทเลยอะอยากจะบอก
ไม่น่า เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอยากถ่ายอยากถ่ายเสาไฟ
นะ งุ้งงิงงุ้งงิง
เออเออน่ารักู
จริงถ้ามาด มาดูนะเราเราแนะนำว่าให้มาตอนวันธรรมดานะคะพยายามเลี่ยงเสาร์อาทิตย์
ใช
นิดห่นึ่งด้วยความมันมาง่ายใช่ไหมพอมันมาง่ายปุ๊บก็
คนก็มหาศาลเออ
คนก็มากัน นะคะไปค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะมามาเรามาอัปเดตนะคะปราสาทโอซาก้ากันนะคะ
อุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะดูดิ
เนาะ
น้อง
แต่นะไม่มีดอกซากุระให้น้องอะ
มีอยู่ข้างหลังอ่ะจำได้ค่ะ
เราทำได้
จำได้ เออเอาสิ เอออุตส่าห์ให้พี่ Pim ดูลูก
อ่ะอุ้ยน่ารัก
ได้ไหม
ได้ได้ได้
อืมเอาด้วยอืมอืม
<chuckles> เจ็ดบอกว่าถ้าสามสี่โมงเรายังอยู่แถวนี้อาจจะเดินสวนกันอยู่แถวนี้ละ
เออ
ความเป็นไปได้สูงค่ะเพราะว่าเรายังไปไม่ไม่ถึงไหนกันเลยค่ะตอนนี้นะคะ
เออไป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  อ่ะเราจะเราจะเข้าไปข้างในข้างในกันแล้วนะโซนแรก
ขอบคุณค่ะ คุณเจนสวยมากได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้ววันนี้อากาศดีมากทุกคนวันนี้เรามากันในธีมขาวชมพูนะคะเราผลัดกันเราผลัดกันขาวชมพูนะ Pim กับเจี๊ยก่นะ
ใช พี่ Pim ชมพูท่อนบนเปียกชมพูท่อนล่างนะคะ
ใช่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 
เราไม่มีรูปคู่เลยอะ
ไม่มีเรา
เราต้องไปหา
เดี๋ยวเราเตรียมขามาแล้ว
ไปหาที่ตั้งเออเราไปหา
เราเตรียมขามาเองมาแล้วเราเล่น
เย่
เราเล Pim เอาเลนมาสามเจี๊ยกเอาเลนมาสอง
เนี่ยอะไรมาสอน เอ้ยถ้าโอซาก้าโจเราจะใช้เจ๊จะใช้สามจุดห้านะคะเลือกไปซากุระโนมิยะเราจะใช้ห้าสิบพอห้าสิบไอเลนเลนมือหมุนอะอุ้ยย้อนแสงถ่ายสวย
อืม อืมอืม อืม
อันนี้ที่นี่ค่ะสามห้าดีกว่า
อืมอืมอืม
เราเราเน้นฟุ้งฟิ้งนะคะของพี่ Pim ดูเลนดูเลนพี่ Pim
บ้าอันนี้มันแค่เท่าไหร่สิบสองสี่สิบเอง
แต่อย่างโหดอะ
ใช่ใช่แต่มันมันเป็นเลนส์ที่แบบสามารถหมุนเองได้
เออแล้วมันก็เป็นเลนส์ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
เออถ่ายอะไรก็สวย
ใช่ใช่
ถ่ายอะไรก็ได้นะ
ถ้าสวยไม่พอก็ไปเข้าแอปเอา
ใช่อุ้ยเห็นแล้วเห็นหัวแล้ว
อุ้ยสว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 ยถึงแล้วนะคะ
เห็นหัวไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณปุ้ย ใช่ใช่ อยากแบบ เนาะได้อารมณ์แบบ drink ใต้ต้นซากุระอย่างงี้เนาะ ที่เห็นเงียบไปไม่ใช่แล้วนะทุกคนคะเหนื่อยค่ะ
เออเหนื่อย
เดินไปด้วยคุยไปด้วยเหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อย
เอ้ยแต่เพื่อนๆอากาศสบายมากเลยตอนนี้อากาศเย็นๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แบบ
แล้วคือเราโชคดีมากที่จริง
อุ่น
ๆอ่ะเราอ่ะจะมากันตั้งแต่เมื่อวาน
ๆเออ
แต่มันครึ้ม
ใช่
ก็เลยเปลี่ยนวันมาวันนี้ เออตัดสินใจถูกที่มาวันนี้ทุกคน
โอ้ยเมื่อวานไม่มีแดดไม่มีแดดเลยเมื่อวานมืดมากแล้วก็หนาวมากระวังรถ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือวันนี้แบบเสื้อแขนยาวตัวหนึ่งกำลังพอดีเนาะ
ใช่กำลังพอดี
สวัสดีค่ะ
เสียงอะไร หัวเราะหัวเราะได้ได้อร่อยมาก
เออหัวเราะอร่อยนะ
<coughs> แต่เขาใส่ชุดอันนี้มาน่ารัก
มันจะมีซอกหนึ่งเว้ยที่ถ่ายรูปสวยอะที่จำไม่ได้ว่า
ที่มันอยู่ริมแล้วเราไปเดินริมกันไหม
เออ มันน่าจะอยู่ริม
ได้ค่ะ ไอ้รู้ว่าเดี๋ยวเราค่อย <coughs> พาเพื่อนๆไป ไปดูโอซาก้าโจก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงมาถ่ายรูปกัน
เออเออโอเคโอเค
ไม่งั้นไม่ถึง
ใกล้แล้วนะคะทุกคน
ทุกคนสู้ทุกคนอยู่กับพวกเราก่อนนะ
เนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยว Pim จะทำภารกิจให้สำเร็จโดยการพาไปโชว์โอซาก้าโจก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันต่อนะคะ แต่เดี๋ยวตอนเย็นนะ เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ที่อ่า
ซากุระโนมิยะ
ซากุระโนมิยะนะแต่ว่าอันนั้นจะไลฟ์ใน
เออ
YouTube นะคะทุกคน
เออ
ถ้า ใครอยากอัปเดตตรงตรงนั้นตรงนั้นก็สวยมากเหมือนกันนะมันเป็น
เออตรงนั้นก็สวย
มันเป็นโซนซากุระที่อยู่ริมแม่น้ำ
เออ
นะจ๊ะ แล้วก็เป็นแบบซากุระ spot อีกหนึ่ง spot ของ
ใช่แล้ว
ของโอซาก้านะจ๊ะ
เอ้ยเราไปไหนดีอะ
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้น
เรา ฝั่งนู้นเออ
นะถ้าใครถ้าใครอยากอยากเข้าไปอัปเดตตรงนั้นนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน So Pim จะเอ่อ So Pim นะคะ ช่อง YouTube นะ
ใช่ กดปักตะไคร้รอเลย
ใช้ปักตะไคร้ล่อเลยเดี๋ยวเย็นนี้เราจะไลฟ์ทางฝั่งนู้นบ้างนะคะ โอ้ย
อยากถ่ายป้ายโอซาก้าโจ
ได้จ้ะ
สองกล้อง
อุ๊ยอันนี้น่ารัก ยิงเข้าตรงเนี้ย น่ารักมากเลยทุกคน
น่ารักเนาะแค่แบบ คือความญี่ปุ่นอะเนาะแค่แบบแค่ป้ายยังแบบดูแบบ
เนาะ
เออ แค่ป้ายยังดูมุ้งมิ้งเลยอะ
เนาะ เอ้ยตอนนี้เรือเขาเปิดให้ล่องให้แล้ว
เชีย
ถ่ายรูปเรือ
ไหนไหน
นู่น มาเร็ว
เดี๋ยว อยู่ องสอง
<laughs>
ให้ให้เวลานิดนึง
นู่นเรือกำลังมา เอ้ากลับกลับ
ไปแล้ว
เช็คเช็คเช็คยิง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 ผ่ายิงยิงผ่านนี้ยิงผ่านตรงนี้
ยิงอยู่ได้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  จะเอาให้เห็นซากุระด้วยกันนะ
เออ นี่นะคะ การทำงานของบล็อกเกอร์นะคะ
เออ
การที่คุณจะได้แบบรูปสวยๆหนึ่งรูปนะจ๊ะ มันต้องแลกมา
เอ้ยสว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 ย เขาไม่หันมาฝั่งนี้หรอกเพราะมันมันตันอะฝั่งนี้
อ่าอ่า
เฮ้ยแต่ได้อยู่ โอเคไหม
ได้ได้ได้
เออ
เออเดี๋ยวเราก็เดินลงไปฝั่งนั้นอยู่ดีอ่ะ
เออแล้วค่อยไปถ่ายไหม
อืม
ซูมสิ น้องจิ๋วของฉันซูมลูก โฟกัสสิ
จริง ๆ เรือไม่ได้เปิดมาสักพักแล้วนะ
เออ
เขาเพิ่งกลับมาเปิดเนาะ
<coughs> ใช่ พูดถึงปีที่แล้วก็ไม่คึกครื้นเท่าปีนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
ปีนี้คึกครื้น
น้องปีนี้คือคืนปีที่แล้วแบบ หลงเหลงอะ วันนี้อากาศดีมาก ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปปิดไลฟ์กัน
หน้าปราสาทเออทุกคนก็อย่าเพิ่งไปนะ
หน้าปราสาทนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เอออยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ
อยากอัปเดตให้เพื่อนๆที่เมืองไทยดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน
ใช่
ดูสิ มันเหมือนปีนี้ความคึกคืนมันกลับมาโอซาก้าอีกครั้งนะ
ใช่ นี่ขนาดยังไม่เปิดประเทศเนาะ
ใช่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  เพราะฉะนั้นระหว่างที่ยังไม่เปิดประเทศเราจะต้องทำการ เก็บคอนเทนต์ก่อน
<laughs> ต่อพอเปิดประเทศแล้ว So Pim กับซารุจังก็จะไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนแล้วจ้ะคนเยอะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ก็เข้าป่าหนีเข้าป่าอ่ะ
<coughs> เออหนีเข้าป่า
เออ แต่ว่าปีนี้เรามีโปรเจกต์ในการพาซารุจังเข้าป่านะคะ
<coughs>
ทุกคนฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ใช่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวจะทำ
เราจะพาซารุจังไปเดินป่า
จะทำเป็น vlog ขึ้นเขา
ใช่โนตอนนี้ยังไม่ไม่น่าทัวร์เขาก็ยังอืมยังไม่น่าขาย อืม บริษัททัวร์ก็อาจจะกลัวว่าตั๋วเครื่องบิน <laughs> cancel แล้วไม่ได้เงินคืนอย่างงี้
เออ เออโอ้ยอย่าใต้อย่าใต้พี่พิมพ์ดูอย่าใต้
ยาใต้
เขาขายอะไรอ่ะ
เครป
อ่า
กับเสี่ยวหลงเปาเหรอเหมือนเสี่ยวเออใช่คาเกะเสี่ยวหลงเปาคาราเกะ
เออใช่ไหม
โอ้ยยังไม่เปิด ยังไม่มีข่าวว่าจะเปิดเลยค่ะอ้าวน้องเจี๊ยบ
ใช่
เขาฝากสวัสดีน้องเจี๊ยบด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครัชคุณธีรบูล พี่พิมพ์ขอส่องรูนี้แป๊บนึงนะ
ได้จ้ะ
เออเป็นไง สวยไหม
ไอ้จ่วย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 
ได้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 เอาด้วย มีสายวิดีโอกับสายถ่ายรูปนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คนหนึ่งก็วิดีโอ
<chuckles>
คนหนึ่งก็แชะรัวๆนะคะ
คนหนึ่ง ใช่อุ้ยนี่สวยกอนี่สวยดูทุกคน
เออกอนนี้อ่ะเข้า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 
มันสวย
มันติดก้านอะ เออเป็นก้านก้าน
ซากุระนะเห็นสวยๆก็อย่าไปจับของเขาล่ะ
โอ้
น้องเขาบอบบาง
ใช่
โห
มันต้องเข้าไปข้างในอ่ะทำให้เขา
สวย
เออเออฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะถอยหน่อยเออ ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
เอ อ เอาด้วย
ทุกคนคะคือเราที่ไปช้าไม่ใช่เลยนะเพราะว่าเราพอเจอซอกไม่ได้
แล้วก็ไม่ เราหยุด
เออเราหยุดทุกซอก
เราหยุดทุกซอกค่ะ
แต่จริงๆคือถ้าถ่ายรูปซากุระให้สวยต้องแบบถ่ายตามซอก
อุ้ยเขาถ่ายอะไรกันอ่ะพี่พิมพ์ไปตามตามเขาไป
ไปไปไป เออแล้ววิธีดูจุดถ่ายรูปที่สวยก็คือตามคุณลุง
เราก็ตามคุณลุงใช่
คุณลุง cameraman จ้องตรงไหนเราก็จ้องตาม
ลุงเขาถ่ายอะไรกันอ่ะ ลุงเขาถ่ายอะไรกัน
ได้ไหม
แต่ตรงนี้ก็สวยอ๋อติดติดเครื่องบิน
เอามันก็ได้เขียวๆอยู่
เครื่องบิน เครื่องบินมาแล้ว
อันนี้ปราสาทฝั่งโอซาก้าฝั่งเทมมาบาชิหรือเกียวบาชิอ๋อน้องเจียคนไหนคะเขาบอกว่า
เย้ น้องแจ็คคนไหนคะ น้องแจ็คคนนี้ค่ะ
คนนี้ค่ะ
กุ๊กกี้กุ๊กกี้กุ๊กกี้
<laughs>
พี่พิมบอกเป็นบ้า
วันนี้วันยี่สิบองศาฝั่งนี้ฝั่งไหนอะฝั่งฝั่ง เอ่อ เราอยู่ เจ อาร์ เรามาจาก เจ อาร์ โอซาก้าโจ ใช่
เออ
โอซาก้าโจโคเองนะคะ
ใช่ ไปโอ้ย อันนั้นพี่โกกีตัง
อ้าไม่ทันไม่ทัน
ติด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 ได้แต่ว่าไกลๆนะ
นะ
มองไม่มองแทบไม่เห็น
ไปค่ะไปค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะอย่างนี้
ยินดีที่ได้รู้เออยินดีที่ได้รู้จักค่ะฝากกดฝากกด follow โอซารุซารุจัง
すいません
โอ้พี่พิมตรงนี้สวยขอถ่าย
สวยเนาะ
ขอถ่ายแบบนึงนะ
จ้าจ้าบรรยากาศนะคะทุกคนเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะ
ใกล้จะถึงแล้วนะอ่ะ
final
นี่ด้วย นี่ด้วย เออ โอ้ อันนี้สวย วายโอเค ไป
ได้ <laughs> ใช่ค่ะ น้องน่ารักค่ะ
เอ๊ะขอบคุณนะคะ
<laughs> สวัสดีจ้ะเคน นี่
เคน
น้องเคน น้องเคน
น้องเคน เฮ้ยตรงนี้ก็สวยอ่ะ
สวย มันจะมีจุดหนึ่งเจียที่มันเป็นเป็นกำแพงสีขาวๆแล้วตรงนั้นคนน้อยเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไป
ย่อยๆเออเออไปไป <coughs>
ใช่ คืออยากจะบอกนะพิมพ์อะล่องเรืออะไม่เคยล่อง <laughs> ไม่เคยล่อง
เออไม่เคยล่องเหมือนกัน ไอคนอยู่นี่อ่ะไม่เคยล่องอะ
ไม่ล่องใช่ใช่คนอยู่นี้จะไม่เคยล่องนะคะ
เฮ้ยถึงหน้าแล้วค่ะทุกคน
ไอ้ทุกคนปราสาทโอซาก้า
เออ วันนี้สวย ที่เขาถ่ายกันตรงไหน เขาถ่ายมาจากเขาถ่ายมาจากรูนู้นเหรอ
รูปรูปอันที่พี่ถ่ายเหรอ
ใช่ รูนู้นไหม
เดี๋ยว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 ถ้าถ้าต้นมันยังอยู่นะ มันอยู่ที่ว่าต้นมันยังอยู่หรือเปล่า
ต้องอยู่สิ
เออตอนเนี้ย นู่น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 
ไหนไหนไหนอ่า
เออนู่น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  ถ้าใครจำรูปล่าสุดที่พิมพ์ลงได้นะคะรูปล่าสุดก็คือเป็นรูปของปีที่แล้วนะทุกคน นี่
ไหนอะ โอ้ติดเครื่องบินพอดีเลย
ใช่ใช่โรงงานกระสาบตรงนั้นก็สวยค่ะริมน้ำ นี่ถึงแล้วปราสาทโอซาก้า
ติ๊ด
จริงๆ งั้นเราก็ทำตามสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราพาทุกคนมาส่งที่หน้าปราสาทโอซาก้าแล้วนะนะฝากติดตามซารุจังด้วยนะคะ แล้วก็ คอยติดตามรอชมรูปนะคะใน Facebook เจพิม
แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายพี่พิมจะไลฟ์จากใน YouTube นะคะซากุระโนมิยะ
YouTube นะคะ ใช่ใช่ตรงนั้นก็สวย
เดี๋ยวตอนบ่ายเรามาไลฟ์กันอีกนะ
ใช่เจอกันนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมติดตามเราสองคนด้วยนะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย